โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันใน map Toilet Tower Defense นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Egg Launcher Camera Man นะฮะ เราจะเอาในโหมด Easter เลย หรือเปล่า อ่ะ Easter เลยก็ได้นะฮะ ไป มา รอโหลดมาแล้วนะฮะ โหมด Easter วางตัวตั้ง แล้วก็คิวปิดไปก่อนละกัน ไม่รู้ว่า auto skip จะไหวหรือเปล่านะฮะ อันนี้เราจะรีวิวเฉยๆ โอเคนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะวางตัวตังนะฮะ อีกตัวหนึ่งโอเค ต่อเลย ก็วางตัวตังต่อเลย เดี๋ยวก็รออัพตัวคิวปิดนะฮะ รอก่อน เอาอัพได้แล้วนี่มาอัพ อัพตัวตัง อันนี้อัพตัวตังก่อน เดี๋ยวก็ค่อยวาง เอกริฟิชอน เอ้ย เอกลันเชอร์ นี่ เอกลันเชอร์ เราวางตรงไหนดี วางด้านหน้าเลยนะ หนึ่งตัว ก็ damage หนึ่งพันห้าร้อย ระยะอยู่ที่ สิบห้า cooldown สองวินาทีอ๋อแล้วก็มีวง Explode วงอะไรนะ วงสเปซฮะ นี่อัปเกรดไป โอ้โห อัปเกรดไปขั้นแรกใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ damage อยู่ที่ สามพัน ระยะ สามสิบ cooldown หนึ่งจุดห้า วินาทีนะฮะโอเค ต่อเลย ต่อเลยโอเค ต่อเลย อัปเกรดไปก่อน ตัวนี้อัพต่อไปขั้นต่อไปอยู่ที่ สี่พัน นะฮะ มันโกงที่ตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้หรือตัวนี้ น่าจะตัวคิวปิดมากกว่า ยังอัพไม่ได้เลย ค่าอัพแพงมาก โอ้ไม่นะ เอาไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราอัพตัวเงินไปกัน วางดักตัวหนึ่งได้ หรือเปล่า ไม่นะ สงสัยเราต้องวางไม้ตายเราแล้ว นี่ตัวนี้เลย เลเพชอน ต้องอัปเกรดไปก่อน อัปเกรดไปก่อน ช่วงนี้ต้องให้มัน carry ไปก่อน โอ้โห ไม่ตายเลย เราก็รอ รอเงินอย่างเดียว รอเว็บสคริปต์นะฮะ โอเค ตัวนี้ก็ยังอัพไม่ได้ ค่าอัพแพงมาก ไม่รู้ว่ามีกี่ขั้นนะฮะ เขาไม่บอกว่ามีกี่ขั้น น่าจะขั้นนี้เสร็จแล้วก็อีกขั้นนะ น่าจะ เดี๋ยวเราก็เก็บตังค์อัพตัวนี้เลย นะฮะ เว็บหน้าน่าจะอัปเกรดได้ สี่พัน โอเค อัปเกรดไปเลยนะฮะ damage อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ระยะ สามสิบห้า cooldown หนึ่งวิ แล้วก็ วง splash อยู่ที่ แปด โอ้ก็คือ ก็ ก็น่าจะเก่งอยู่ อีกขั้นหนึ่งอ่ะ หกพัน ก็ได้พอดีฮะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ระยะ สี่สิบ แล้วก็ cooldown หนึ่งวินะฮะ วง วง splash อยู่ที่ สิบ นะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวครั้งนี้ก็น่าจะเป็นรีวิวตัวบวกวิธีผ่าน อันนี้วิธีผ่านอันนี้นะ วิธีผ่านด่าน Easter ก็วางประมาณนี้ จริงจริงๆเราต้องอัพเลเพชอนให้ตันก่อน โอเค งั้นเดี๋ยวรอเลเพชอนตันเลยนะฮะ คือมีวงเดียว ก็คือมีการโจมตีรูปแบบเดียวนะสำหรับสำหรับตัว Easter ตัวเอกเลเพชอนไม่ใช่ Easter โอเคเลเพชอนตันแล้วนะฮะ คิวปิดขายได้เลย อ่า ตัวนี้ได้ buff ระยะ แล้วเราก็วางเพิ่มประมาณนี้ เพราะเนี่ยแค่ตัวนี้ตันตัวเดียวก็ ก็ carry ไหวไปได้หลาย wave แล้วนะฮะ เรารอ wave skip เลย ก็อัปเกรดตัวนี้ เดี๋ยวนะ เราเทียบกับร่างแรกเหรอ ร่างแรกที่ไม่เหมือนก็คือปืน ปืนด้านหลัง ขั้นแรก เอาขั้นแรกก็คือเหมือนทุกอย่างเลย อ๋อ มีตรงหูที่ยังไม่เหมือนนะฮะ อัพอีกขั้น อัพอีกขั้นก็ยังไม่ ยังไม่เหมือน ต้องอัพอีกขั้นหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราเอาเรา เราอัพเลเวชอนไปก่อน โอเคนะคะ นี่ก็คือ สี่เลเวลสำหรับตัว Egg Launcher นะฮะ เลเวลแรกก็โมเดลจะประมาณนี้ เลเวลที่สองก็จะมีปืนเข้ามา อ๋อ เลเวลสามจะมีตรงนี้ ตรงที่เมาส์ผมเนี่ย ตรงนี้ และเลเวลสี่ก็คือตันก็จะมีหูกระต่าย ประมาณนี้ เราอัปเกรดเลเวลชอนไปก่อน อัพไป อันตัวนี้อัพแล้วก็วางยาวๆนะฮะ อ่ะเรามาดูการโจมตีนะคะ ขั้นแรกเขาก็จะใช้มือตีเลเวลแรก พอเลเวลสองเขาจะใช้ปืนด้านหลังยิงแล้วนะคะ อ๋อ นี่ไงความแตกต่าง ตรงกล้องตรงนี้มันจะเป็นสีชมพู แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นกล้องธรรมดา เราก็อัปเกรดไปเลย อุ้ยทำไมวางไม่ได้ โอเค วางได้ละ ส่วนอันนี้เราก็ auto skip ได้ทุก wave นะฮะ ก็คือไม่ต้องกลัวมันหลุดหรือจะแพ้เลย ก็คือมีแค่ตัวนี้แล้วก็คิวปิดแล้วก็ตัวเงินก็โซโล่ได้แล้ว นะฮะ เราก็รอ คือเลือดเยอะแค่ไหนตัวนี้มันละลายเลือดของ เลือดของตัวพวกนี้ได้เร็วมาก วับวับก็หายหมดละ โอเค เราก็จะวางตัวนี้ต่อเลย คือวางแค่รีเพชอนนะฮะ ส่วนพวกนี้ก็ไม่ต้องวางก็ได้นะฮะ เพราะว่ามัน มัน มันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มันก็คือมันไม่ได้เก่งสำหรับโหมดนี้ ตัวที่ลงในนี้แล้ว auto skip ได้ทุกเว็บก็คือเลเพชอน เลเพชอนคาเมล่าแมน ก็อัปเกรดไป อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดอย่างเดียว อัปเกรด อัปเกรด โอเค เราก็รอ รอไปยาวๆ เอายังอัพไม่ได้ ยังอัพไม่ได้แล้วก็รอไปนะฮะ โอเค ตัวนี้ตัว เว็บสามหกแล้วนะฮะ ด่านนี้จะมีหกสิบเว็บนะฮะ จะมีหกสิบเว็บ ซึ่งแต่ว่าละเว็บเลือดเลือดของ Toilet ก็จะประมาณนี้ ก็คือ มันก็เยอะแต่ว่ามันจะไม่เท่าไหร่สำหรับเลเพชอน เพราะตัวมันโกง มัน โอ พี มาก ตัวนี้อะ ตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน คือถ้าจะใช้จริงนะ ไม่ต้องเอาตัวนี้วางนะฮะ มันใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะนะ ว่าน่าจะใช้งานได้ไม่ค่อยดีมาก เราก็ค่อยๆทยอยอัปเกรดไปละกัน นี้ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค อัปเกรดไปนะฮะ รอไทเลตมาเวฟที่สี่สิบนะฮะ มาประมาณ หก เจ็ด แปด เก้า น่าจะมาสิบตัว คือมาสิบตัวพอดี โอเค ตันแล้วนะครับ ตัดเลเพชอนตัน ตันกี่ตัวแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ ตันสิบเอ็ดตัวแล้วนะฮะ ก็คือเลเวลนี้ก็ skip ได้ ได้เยอะมากเลยนะคะ ได้หลาย wave แล้ว ส่วนเราก็เดินเล่น เดินเล่นใน map ว่าตรงนี้ลงได้เหรอ เนี่ยเราลงมาด้านล่าง ลงมาด้านล่าง ไม่รู้ลงมาทำไม ลงมาเพื่ออะไรเนี่ย ขึ้น เอาแล้วขึ้นยังไง ขึ้นยังไง <laughs> ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้ อ้าว งง งงเลย อ๋อ ขึ้นตรงนี้ได้อยู่ มาขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นได้ แล้วตอนนี้เราก็แค่รอเงิน แล้วเดี๋ยวเราก็ขายตัวเงินเพื่อวางเรพิชอน ตัวหนึ่งถ้าอัพอ๋อเอาลืมอัพตัวนี้ ลืมอัพตัวนี้ ลืมอัพ ลืมอัพเกรด เลือดอยู่ที่ตัวนี้เหรอ อืม มาเจ็ดตัวแล้วเลือดหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น ก็ ก็เยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่ โหหนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน เลือดเยอะนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เราจะแพ้ไม่ได้นะ เราจะแพ้ไม่ได้นะ ไม่แพ้หรอกหน้าตาเว็บนี้ยังไม่แพ้อยู่แล้ว นู่น เลือดเท่าไหร่ หกแสน อ๋อ หลักแสนนี่ชิวมาก ตัวนี้เลือดสี่แสน เทอร์เลตสไปเดอร์ อ๋อ เราได้แล้วนะฮะ เราก็ขายตัวเงินเลย แล้วก็วางเรเพชอน เกตอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด อันนี้ก็คือสอนลง Easter บวกกับ รีวิวตัว เอกลันเชอร์นะฮะ โอเค ถ้าโจมตี อ๋อ ถ้าเดี๋ยวกัน ขอใหม่ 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 ขอวางไกลๆหน่อย อ๋อ ถ้าโจมตี อ๋อ มันก็คือยิงแบบนี้ใช่ไหม ยิงแบบนี้ แล้ว แล้วถ้าขั้นแบบไม่ใช่ขั้นตันล่ะ อ๋อ ก็ยิงแบบนี้เหมือนกัน ท่ายิง ท่ายิงของเขา มันต้าเลเซอร์เลือดหนึ่งล้านสองแสนก็ไม่เป็นปัญหา ไม่เป็นปัญหา เว็บที่ห้าสิบสองนะฮะ ก็ยังชิลอยู่ วงเขาเท่าไหร่นะ วงเขาสี่สิบ แต่ว่าได้ บัฟ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเรเพชอน ก็คือจะได้ระยะ สี่สิบสี่ นะฮะ ก็ระยะก็ถือว่ากว้าง ดาเมจ หมื่นสอง ก็ไม่ได้น้อยเลยนะ หมื่นสองห้าพัน ก็กลางๆ คือน่าจะลง น่าจะลง hard ไหวนะฮะ น่าจะลง hard ไหว แต่แต่น่าจะลงพวก Nightmare พวก Easter ไม่น่าไหว เพราะ Leprechaun ยังยังเริ่มมีตัวหลุดมาแล้วอะ นะประมาณนี้เลย ก็คือถ้าลง Easter อะตัวนี้ไม่ต้องวาง เราขายแล้วเราก็มาวาง Leprechaun ได้เลย คือเราจะวาง Leprechaun สิบห้าตัว กลิดมาแต่ว่ากลิดก็ตายอยู่ดี อ๋อตัวนี้ตอนแรกล้านเจ็ดอยู่เลยนี่สองล้านแล้วเหรอ ตอนแรกยังล้านเจ็ดตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านสี่แสน เราใกล้จะถึงเว็บสุดท้ายแล้วนะฮะ ตัวนี้อ๋อเท่าเดิม อุ๊ย อ๋ออ๋อหลับปกติ นึกว่าตัว นึกว่าผมกด Leprechaun อยู่ หลับอีกละ หลับอีกละ มันไหวนะ เห็นมันหลุดมันไหวนะ หรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะไหวนะฮะ เราควรหยุดก่อนไหม หรือไม่ควร อ่ะไม่ควร ไม่ ไม่หยุดดีกว่า อืม เลือดหลุดเยอะเลยอะ เราเราว่าเราหยุดก่อนดีไหมอะ เราหยุดก่อนดีกว่า เราหยุด skip ก่อน เอ็กลันเชอร์ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ งั้นเดี๋ยวผมขายแล้ววางอันนี้เลยนะ Leprechaun อุ้ยแหลก เอาจริงมันไหวนะ แต่ว่าผมผมยังไม่เอา skip ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันแพ้ skip ไป ก็ auto เลยนะฮะ ตอนนี้จะมีบอส Scientist Toilet บอสตัวใหญ่ Scientist Toilet อันนี้มันเลเซอร์ไม่ใช่ต้อง Scientist Toilet มันมีนะฮะ เว็บนี้ ปูวิทปูวิทนี่ไงมาแล้ว Scientist Toilet เลือดสองล้านเก้าแสนแล้วก็พร้อมมา แล้วก็มาเวฟหกสิบตามมานะฮะ เอ้ย แค่ตัวนี้ยังไม่ตายเลยเหรอ ไม่นะ มันมาแล้ว แรบบิทแรบบิท ลาบิดแรบบิททอยเล็ตเหรอ อ่านว่าอะไรอะ น่าจะลาบิดแรบบิททอยเล็ตเฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมมันเลือดมันไม่ลงเลยล่ะ อ๋อ เริ่มโดนละ เมื่อกี้ไม่โดนเลย เลือดบอสจะอยู่ที่สิบ สิบเอ็ดล้าน เยอะมากเลยนะ สิบเอ็ดล้าน แต่ว่ามันก็ชิวๆ เนี่ยเดเพชอนไม่มีวันหลับ เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย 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 เรียบร้อย แพ้ เอา เอาอะไรอ่ะ อือฮือ แพ้ เอาแพ้ได้ไง งงเลย เอาไม่เป็นไรนะฮะ แพ้ก็ไม่เป็นไร ผิด มาแพ้ ไม่เป็นไรหรอก มั้ง น่าจะไม่เป็นไร ก็ซื้อมาเลย สุ่มกล่องนึง กล่องเดียว กล่องเดียวรู้เรื่อง นั่นไง ว่าละ เราขายตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็สุ่มสิบรอบ เผื่อได้ก๊อตเก่า เผื่อได้ก๊อตเก่า แต่ยังไงก็ไม่ได้ เผื่อไว้ก่อน โอ้โห เออ ถ้าเราขาย epic ทั้งหมดแล้วสุ่มอะ ไม่ลองหรอก โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละ